สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิรัลพัชร ห่านตระกูล ชื่อเล่นชื่อ shansan อยู่ชั้นม.4/10 เลขที่38ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเครื่องกรองน้ำนะคะ อันนี้เป็นทราย ลายแล้วค่ะที่รัก อันนี้เป็นน้ำสกปรก อันนี้เป็นสำลีที่ เป็นที่กรองน้ำของเรา นี่ก็เป็นขวด หิน
ขั้นแรกเราก็จะใช้สำลีก่อน อันดับแรกใส่ลงไปนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะใส่ทรายลงไปค่ะ ใส่ทรายให้มันเต็มนะ เสร็จแล้วพอใส่ทรายเสร็จเราก็จะใส่กรวดหรือหินลงไปนะ ใส่ไปให้หมดนะ
บ้าไม่หรอกมั้ง ได้อยู่ นี่นะคะรีวิวค่ะ คือมันจะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูน้ำที่ได้มาค่ะ มันเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ นี่นะ ดูเทียบกันนะ เทียบกัน นี่มันก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณค่ะ